สายวิ่งงานตอนเดียวตู้ทึบไม่ควรพลาดวันนี้แบบจัดรถเข้าใหม่ราคาสุดพิเศษผ่อนเริ่มต้น 6,000 ปี 2020 กับ Toyota Hilux Revo เครื่อง 2.4 ตัว Entry เสริมช่วงล่างมาให้สภาพพร้อมบรรทุกผ่อนถูกออกง่ายฟรีดาวน์ได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบินจัดรถเข้าใหม่เอาใจคุณลูกค้าเข้ามาเสิร์ฟอีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้ทึบนะคะ เชิงพาณิชย์พร้อมวิ่งงานมาพร้อมตู้ใหม่นะคะ ความสูง2เมตร10จดทะเบียนลงเล่มมาให้ออกง่ายที่สำคัญผ่อนถูกด้วยนะคะใครสนใจคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยจ้า และนี่ก็คือสภาพตัวรถที่แป๊บจะพามาชมวันนี้ เป็นรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบนะคะ ตัวน้องเป็นสีเทานะคะ สภาพสวยได้กระจังหน้าใหม่โฉมหน้าหมูป่าเลย น้องเพิ่งเข้ามาเลยนะคะคันนี้ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.4 นะคะตัว Entry สภาพสวยๆ ปี 2020 นะคะ กระจังหน้าสีดำแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวไฟหน้าแฮโลเจนนะคะ กรอบไฟหน้าสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ส่องสว่างได้ไกล ที่สำคัญตัวรถนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไมล์ไม่มีรถติดแก๊สนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน 100%เลยค่ะ ลูกค้าจ๋า และราคาสุดพิเศษนะคะ ตัวนี้บอกได้เลย ลูกค้ารับรถไปสภาพพร้อมวิ่งงานได้เลยนะคะ สนใจคันนี้ต้องรีบจัดเลย เดี๋ยวมาชมรายละเอียดตัวล้อนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของตัวล้อกระทะนะคะ เดิมๆจากโรงงาน ตัวนี้ได้ตัวยาง 205/70 R15 นะคะ จัดยางใหม่ไปให้เลยนะคะ ปี 2025 สภาพสวยๆเลยนะคะ ตัวยางดอกยางหนาร่องลึก เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,450 แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซล ในส่วนของตัวด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระพุ้งแก้มนะคะ สีรถสวยเดิมมาก ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะก็จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ ด้านข้างก็จะมีอักษรโครเมียมนะคะ ตัวไฮลักซ์มาให้เรียบร้อย ในส่วนของตัวคิ้วกันสาดก็มีมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวา กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าเบ้ามือจับเป็นสีดำนะจ๊ะ เปิดมาชมรายละเอียดด้านในต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ สภาพสวยงามมากนะคะ น้องเพิ่งสปาเลย ตัวน็อตยังคงสวยเดิมค่ะลูกค้าจ๋า สีเดิมสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวแบบขออนุญาต แกะรายละเอียดเม็ดอาร์คกันอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้แข็งมากนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงตัวกันสวยงามมากๆนะคะ ให้ดูถึงความเดิมนะคะ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีสวมซาก ไม่มีกรอไม้นะคะ ตัวน็อตด้านใน สภาพก็ยังคงสวยเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋าแผงประตูคุมโทนด้วยโทนสีดำกระจกปรับด้วยไฟฟ้า เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ ตัวนี้ มาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ รายละเอียด ในส่วนของตัวกระบะนะคะเม็ดอาร์คยังคงกลมสวยนะคะ ตัวนี้ ให้ดูกันแบบชัดๆเลย ตัวยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ ติดสติกเกอร์ Z Edition นะคะ เสริมความหล่อมาให้ทั้งสองฝั่งตัวนี้ได้ส่วนของตัวตู้นะคะ ความสูง2เมตร10น้องแป๊บจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย ตัวไฟด้านบนก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆนะคะ สภาพต้องบอกเลยว่าสวยงาม มาที่ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกก่อนรถมีการตรวจเช็คให้นะคะ ตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยสำหรับตัวรุ่นนี้ ในส่วนของตัวอักษรโครเมียมนะคะ รุ่นรถ Toyota Hilux Revo ก็มีมาให้แบบครบครันกันเลยนะจ๊ะ อ่ะด้านหลังนะคะ ให้ดูถึงความเดิม ของเม็ดอาร์คนะคะ และเปิดให้ชมนะคะ รายละเอียดตัวตู้นะคะ ว่าตู้ใหม่จริงหรือเปล่านะตัวนี้เราติดตั้งตู้ใหม่ให้คุณลูกค้าทุกคันเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า นี่เลยกลิ่นหอมกลิ่นใหม่เลยนะคะ เป็นตู้อลูมิเนียมด้านในเป็นไม้กระดานอัดอย่างดีนะคะ ด้านบนสามารถ turn ของได้ แม็กไลเนอร์สภาพสวยๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการชำรุดหรือว่ารอยแตกหักนะคะ รอยรั่วต่างๆนะ สภาพสวยเดิมเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า จัดมาให้ใหม่นะคะ ทุกคันเลย ลูกค้าเอาไปวิ่งงาน Kerry J&P Shopee Lazada ต่างๆ ได้เลย และด้านหลังนะก็ยังปรุงแต่งมาให้ในส่วนของตัวเหล็กค้ำหลบป้ายสายไทเทเนียมมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ช่วงล่างนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถกระบะตอนเดียวตู้ทึบนะคะ ตัวนี้นะแป๊บเสริมแหนบมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ามีตัวโช้คนะคะ ให้ด้วยตัวนี้ยางอะไหล่หรือว่ายางสแปร์ก็มีมาให้นะคะ พร้อมเลย ช่วงล่างสภาพสวยงามมากๆนะ ตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักนะคะ ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราเสริมช่วงล่างด้วยแหนบมาให้ ในส่วนของตัวตู้นะคะ รอบๆก็ ตู้ยังคงสภาพสวยเดิมไม่มีรอยบุบรอยยุบนะคะ หรือว่ารอยแตกหักอย่างใดเลยนะ สภาพตัวตู้ยังคงสวยนะคะ ลูกค้าจ๋าเราติดตั้งให้ใหม่นะคะ เป็นตู้ใหม่เลย อีกฝั่งของตัวรถนะคะเคาะฟังเสียงได้เลย สภาพการใช้งานจากเจ้าของเดิมใช้งานมาดีมากนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังคมชัดสวยกริ๊กเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตรวจเช็คได้นะด้านในนี่เลย ตัวเลขตัวถังต่างๆ สามารถตรวจเช็คได้นะคะ รถสวยเดิมนะคะ ก่อนออกรถนะคะ เรามีการตรวจเช็คให้นะ30 รายการจากช่างชำนาญการ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตพามาชมนะคะ ฝั่งคนขับกันบ้าง ด้านในนะคะ ก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ สภาพสวยๆเลย กระจกปรับด้วยไฟฟ้า กระจกมองข้างก็ปรับแบบไฟฟ้าลำโพงต่างๆ ใช้งานได้แบบปกติเลย ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะน็อตสวยเดิม สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบ เดี๋ยวขออนุญาตแกะอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คต้องบอกเลยว่าแข็งนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คก็ยังคงสวยนะคะ ยังคงความเดิมของตัวรถให้อยู่นะคะ นี่เลย แกะแล้วก็เดี๋ยวเก็บให้เรียบร้อย นี่เลยนะคะ ด้านในตรงแผงประตูก็เช่นเดียวกันน็อตไม่มีรอยขันรอยถอดรอยเปลี่ยนมาเลยนะคะ ตัวเบาะก็ได้ในส่วนของตัวเบาะหนังสีดำสวยๆไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะคะ หรือร่องรอยการชำรุดนะคะ ในส่วนของตัวเบาะ ยังฟิตยัง firm สภาพคือแบบ 89 90 ไปเลยนะคะ ลูกค้าบวกบวกไปเลย ด้านหลังก็จะมีแม่แรงนะคะมาให้ด้วยนะคะ ตัวประแจต่างๆ เราก็มีใส่ให้ก่อนออกรถ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวกุญแจรีโมท เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวเลขไมล์กันบ้าง แป๊บขออนุญาตขึ้นไปด้านบน ตัวนี้น้องเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 130,584 กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใช้งานปกติเลยนะคะสำหรับตัวรถวิ่งงานนะคะ สายเชิงพาณิชย์ของเรา ตัวนี้คอนโทรลด้านหน้าก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ รถทำงานก็เน้นสีดำนะคะเป็นสีที่ดูแลรักษาได้ง่าย ตัวนี้ได้หน้าจอระบบทัชสกรีนเชื่อมต่อนะคะบลูทูธได้ ตัวนี้นะคะ FM ฟังก์ชันต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋านี่ USB iPod โทรนะคะ Android Apple CarPlay ได้หมดเลยนะจ๊ะตัวนี้ สภาพสวยๆ แอร์เย็นเพลงเพราะมากๆ ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ ใครสนใจ ด้านล่างนะคะ ในส่วนของตัวระบบแอร์ก็ไปปรับแบบอนาล็อกนะคะ เพิ่มความเย็นทิศทางได้หมดเลยนะคะ ช่องเสียบนะคะ power outlet มีมาให้ มีส่วนของตัว เก๊ะนะคะ ช่องใส่เหรียญใส่ของต่างๆ ได้ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual 6 speed เบรกมือใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้ก็จะมีเก๊ะด้านบน แล้วก็มีด้านล่างมาให้นะคะนี่เลย พร้อมใส่เอกสาร book service ต่างๆ ก็มีมาให้ครบ ด้านบนก็มีในส่วนของตัวม่านบังแดดมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ มีช่องใส่ แว่นตามาให้นะคะ ตัวไฟ เปิดปิดใช้งานได้ไฟสว่างนะคะ ใช้งานได้คงเดิมตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดนะคะ ตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะลูกค้าจ๋า ให้ดูถึงความสวยนะคะ ความเดิมของตัวรถ ตัวนี้เป็นรถพร้อมวิ่งงานเลย ตอนเดียวตู้ทึบ สภาพโดยรวมต้องบอกเลยว่าน้องสวยงามมากในราคา 300,000 กว่าบาทเท่านั้นผ่อนเริ่มต้น 6,000 กว่าบาทค่ะลูกค้าฟรีดาวน์ได้ไหมตัวนี้ฟรีดาวน์ได้เลย เดี๋ยวมาชมรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ มาดูที่ห้องเครื่องกันก่อนเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ต้องบอกเลยว่า ตัวห้องเครื่องสภาพสวยเดิมมากเพราะน้องเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ตัวนี้ใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม กับน้องแป๊บมาได้เลยนะคะคานหน้าก็ยังคงสวยเดิมนะคะ ดอกสอน ตัว L นะคะ ซ้ายขวา ตัว R นะคะ ดอกสอนมีมาให้ทั้งสองฝั่ง ตัวนี้แผ่นเพจสามารถตรวจเช็คได้นะคะ รหัสเครื่องยนต์ 2GD FTV นะคะมอกตรวจเช็คได้เลย ซีลเดิม เม็ดอาร์คอาร์คแต้มสีต่างๆ มีมาให้ครบนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ ก็ยังคงสวยเดิม แผงกันความร้อนก็ยังสภาพสวยๆอยู่เลยลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คด้านบน สติกเกอร์ อยู่ครบ ตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามีมาให้นะคะ หัวน็อต สวยงามนะคะ ใครสนใจคันนี้ต้องบอกเลยว่าตัวน้องเป็นเครื่อง 2004 นะคะ 2,393 ซีซี 104 150 แรงม้านะคะ สภาพสวยเลย ตัวนี้เป็นเครื่อง 2004 เครื่องยนต์ดีเซล ใครที่สนใจคันนี้เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ และบอกก่อนเลยว่าก่อนออกรถเรามีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้มากกว่า 30 รายการ เปลี่ยนถ่ายของเหลว เช็คหม้อแบตเตอรี่นะ อื่นๆอีกเพียบเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้ารถตอนเดียวตู้ทึบที่แป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นสาย Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่อง 2.4 รุ่น Entry นะคะ ตัวน้องเป็นโมเดลปี 2020 นะคะ พร้อมตู้ใหม่เสริมช่วงล่างมาให้สภาพพร้อมบรรทุก คันนี้นะคะ เป็นสีทองแป๊บจัดราคาสุดพิเศษมาให้ อยู่เพียงแค่ราคา 389,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ผ่อนสูงสุดได้ 84 งวดกันเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ วิ่งงานได้ตลอดยาวๆไปเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อน้องแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 0611786999 ฟรีดาวน์ได้ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก สนใจแล้วติดต่อน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย